สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ครูโอ๊ตก็มาพบกับเด็กๆอีกแล้วนะครับ เด็กๆสบายดีไหมครับ เด็กๆสบายดีใช่ไหมครับ วันนี้นะครับครูโอ๊ตมีสมุดคัดพยัญชนะไทย ตัวงองูและจอจานมาให้เด็กๆได้ลองทำดูนะครับ เด็กๆต้องทำได้แน่ๆเลย ไม่ยากเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปทำเดี๋ยวเราลองไปดูวิธีการเขียนพยัญชนะไทยงองูและจอจานก่อนนะครับ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้ชมวิธีการเขียนงองูและจอจานไปแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูในสมุดแบบฝึกหัดของเรากันเลยนะครับเด็กๆลองดูตัวแรกเลยนะครับ ตัวอะไรครับเด็กๆ ถูกต้องครับ ตัวงองูนะครับ เด็กๆดูเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเขียนให้เด็กๆสังเกตให้ดีก่อนนะครับ จะมีจุด แต่ละบรรทัดจะมีจุดอยู่นะครับ ให้เด็กๆเนี่ยสังเกตดูเลย จุดอยู่ตรงไหน เริ่มเขียนงองูตรงนั้นเลยนะครับ พอเด็กเขียนครบแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปคือตัวจอจานนั่นเองครับ เหมือนกันเลย หลักการเขียนเหมือนงองูเลยนะครับ สังเกตจุดที่มีอยู่แต่ละบรรทัดเลยนะครับแล้วเด็กๆก็เริ่มเขียนจอจานได้เลยครับ จุดอยู่ตรงไหนเด็กๆเริ่มเขียนจอจานตรงนั้นเลย เขียนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ พอเขียนเสร็จแล้วนะครับ เด็กๆอย่าลืม บรรทัดล่างสุดนะครับ เด็กๆสังเกตนะ จะมีให้เขียนชื่อจริง นามสกุล และชื่อเล่นนะครับ เด็กๆอย่าลืมเขียนนะหลังจากที่เด็กๆเขียนเสร็จแล้ว อย่าลืมนะครับ ส่งรูปงานที่เด็กๆทำเสร็จแล้วเนี่ยมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชมกันบ้างนะครับสำหรับกิจกรรมวันนี้ก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้กันเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะครับ วันนี้บ๊ายบายนะครับเด็กๆ